สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ จันทร์ที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะครับ วิวใหม่เนาะ นะครับ วิวใหม่เพราะวันนี้เราย้ายเข้า ห้องใหม่ครับ เราย้ายเข้าห้องใหม่กัน จะเห็นว่า ยังไม่ได้ เอาของลงเลยนะครับ ยังไม่ได้เอาของลงเลย โต๊ะยังว่างเปล่าอยู่ นะครับ คอมอยู่นี่ นะครับ คอมอยู่นี่ อ้าว คอมอยู่นี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเช้านี้คง วุ่นวายการจัดของเล็กน้อย นะครับ อาทิตย์นี้แน่นๆเลย ค่อนข้างแน่นๆเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มีเรื่องมันๆเยอะ อาทิตย์ที่แล้วเรามีไปพูด ไม่ใช่สิ อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้วมีงาน เลี้ยงนะครับ ที่ไปแทนนายหนึ่งงาน นะครับ งานนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า เอาไว้ค่อยเล่า เอาวันนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากัน ทำงานก่อน ไม่ใช่ทำงาน จัดของก่อน ขอบคุณครับ
จากเมื่อเช้านี้นะครับ เราก็ จัดของกันไป ตอนนี้ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเรียกว่าเสร็จแล้วก่อนละกันนะครับ วันนี้ไม่ทำแล้วนะครับ ช่วงเช้าก็ทำไปแล้วก็คุณเลขาจัดการที่เหลือไปอ่ะ โอ้โห ตรงนี้ยังว่างโล่งอยู่เลยนะครับ โอเค อ่ะ แวะ โอ้ เหนื่อย วันนี้นะครับ จัดของซะเยอะเลย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ
อ่ะ เปิดกล้องผิดทางนะครับ วันก่อนไม่ใช่วันก่อนสิ อัดคลิปไปเมื่อวันจันทร์ แล้วก็ลืมไปว่าวันพุธเนี่ยเรามีเหตุการณ์สำคัญ ผิดอีกวันอังคารที่มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ เดี๋ยวเวชมีอีเวนต์ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีเวนต์อะไร คนตึมเลย ไปดูกันครับ
คือว่าใหญ่ไป จังหวะที่ต้องตัดสินใจคือเรียนจบใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกและเอ่อตอนเรียนมปลายมต้นอย่างเงี้ยก็เป็นเด็กสายวิทย์มาตลอดก็จะเป็นห้องวิทย์คณิต
วันวันทำอะไรหรือเปล่าคะ
การการการของเราเพราะว่าจริงๆการไปอยู่ที่ที่ที่ทำให้เรารู้ว่าใช่ว่าเรามันต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ค่ะเพราะมีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเขาก็ยื่นโอกาสนี้ให้ว่า
สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ วันนี้วันพฤหัส หลังจากเมื่อวานนี้มีงานเยอะๆเลย เมื่อวานนี้วันพุธเนาะ โอเค วันอังคารเรามีงานที่ ดับเบิลยู เอช เอ Tower นะครับ แล้วก็ไป พูดที่ม.บูรพา นะครับ ก็สนุกสนาน ปล่อยจอย ไม่ใช่ปล่อยจอยสิ ปล่อยช็อต สำคัญสำคัญบางอันเหมือนกัน ไม่พูดถึงดีกว่า นะครับ วันนี้อยู่ออฟฟิศทั้งวันพรุ่งนี้เราไปไซต์อีกแล้วนะครับ ต้องไปไซต์อีกแล้ว นะครับ ก็มีภารกิจต้องพา ผู้ บริหารไม่ใช่ผู้บริหารสิ พาคณะกรรมการไปเยี่ยมชมไซต์ นะครับ ก็ อาทิตย์นี้ก็อย่างที่บอกครับแน่นๆเลยนะครับ ทั้งงานในงานนอกเต็มไปหมด อ่ะ เจอกันอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงอีกทีนึง ไปละ บ๊ายบาย